อกับว่าเขา กำลังเปลี่ยนไป จังตีน่ะซื่นน่ะใส แต่ในใจซ่อนใครไว้แค่ บอกอ้ายว่าเขาเป็นหมู่ แต่ไปหากันดูคักแท้ เอามาเป็นหยังก็คอยดูแล เจ้าบอกว่าเขาอัธยาศัยดี เบิ่งออกว่าหลอกอ้ายเก็บอาการไป บ่ให้เจ้าเห็น เพชรกราวัดดึกบ่เป็น แกล้งบ่เห็นสายตาชักไหม เจ้าคิดเกลียดน้อนาง คือจังเฮ็ดกับอ้ายจักซี่ อ้ายปวดสมองอีหลี กับพวกจิกที่อ้ายนั้นชั่ว สมองอ้ายรับความจริงบ่ได้ แต่หัวใจฮักหลายจะจบ คิดตัว สมองดี ว่าใจเจ้า ที่เขา ชั่วช่วย แต่หัวใจวัด หากบอกบ่ฮู้ทัดตอกเสียตูดหัว ก็เลยจิกลับขับตัวก็น้องฮีตัว ข้างใน ห้องไห้ บ่ต้องจบดอกเตอกับว่าเคยบ่ซื่อคือเก่า แต่ใจสิหังบ่เศร้า บอกว่าเสียงสิเสียเจ้าไป หากกูถือตัวอ้ายจักซี่สิบอกทันที ว่ารับบ่ได้ แต่บ่มีเจ้าอยู่ทางกาย หัวใจ รายงาน ให้ตัว